พี่แพรฟังเสียงเมย์
ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา
เรียกพวก
เท่านั้น
ร้องเพลงได้ไง
รักที่กัน
ไปก่อน
อ้าวก็ไม่ต้องไลฟ์
เอาไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยดึงมาไลฟ์รอคนเข้ามาก่อน
เฮ้ย เขาได้บอกเขาปะเนี่ยว่าหนูจะมา
เซอร์ไพรส์
ถ้างั้นเดี๋ยวบอกในทวิตเตอร์
เดี๋ยวก่อนนะพี่แพร
ที่เพจไหนเนี่ย
กอทอแกนไทยแลนด์ พี่แพรอยู่ไหนพี่แพร
ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้น
ชาลอต นี่ชาลอตเองค่ะ
รักที่มีกัน
ทุกคนตามสัญญาเรามาแล้วนะครับตามสัญญาที่บอกไปเมื่อตอนเที่ยงเรามาแล้วแล้วเราก็พานี่เลยอยู่กับ สาวสวยนะครับหนึ่งท่านตอนนี้ก่อนจะไปพบกับเธอขอ CF นะครับ เป็นบัตรคอนเสิร์ตนะครับ ช่วงส่งท้ายนะครับมี 5,000 3,000 2,000 พิมพ์ราคามาหรือกลุ่มบิด399พิมพ์มาเร็วเดี๋ยวค่อยพาน้องสาวคนสวยนะครับมาคุยกับทุกคนนะ เร็วๆเล็กเหนื่อยไหมลูก ไม่เหนื่อยเลย เมื่อกี้แอบไปดูชาลอตซ้อมมาด้วย ร้องเพราะมาก เดี๋ยวทุกคนอย่าลืมมา CF กลุ่มปิดมา399นะครับบัตรคอนเสิร์ต 5,000 3,000 2,000 เร็วๆเบลมา
เดี๋ยวรอคนให้ถึง 5,000 ก่อน
อ่ะ
กำลังบอก
จริงเหรอ ขอคน CF มาด้วย
กัน
เรามีตอนนี้เราแอบพาชาลอตมาไลฟ์ประมาณ15 นาที20 นาทีนะเพราะเดี๋ยวน้องไปซ้อมต่อนะครับ
299โอนด้วยนะ
นี่ อย่าลืมโอนนะเดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดบัญชีให้นะครับ อนุมัติกลุ่มปิดหน่อยค่ะแอดมินได้แจ้งแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินนะครับ
คุยกับแอดมินเมื่อ ตอนบ่าย
ใช่แอดมินว่า
เพราะว่าแอดมินกำลัง โยงเข้าเพราะหนูบอกว่าแม่หนู
ไม่ คือ
ได้ซื้อแล้วแต่ว่ายังไม่ถูกโยงเข้าเขาก็เลยส่งรูปมาว่ากำลังโยงทุกคนให้อยู่
บางคนเหมือนแบบโอนแต่ว่ายังไม่ได้แบบมีส่งแชทอะไรไปแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่ซื้อใครที่ยังไม่เคยคุยกับแอดมินนะครับรบกวนทักเพจไปก่อนแล้วก็พิมพ์ CF แล้วก็โอนเงินได้เลยเดี๋ยวให้แอดมินปักเลขที่บัญชีนะครับแล้วเดี๋ยวแอดมินรีบดึงให้ภายในคืนนี้คอน รอถึง 5,000 ก่อนตอนนี้ 3,000 จะ 5 ละ กินน้ำอะไรไหมเดี๋ยวไปหยิบให้ แหมเขาพร้อมนะ
เครียด ต่างคนต่างพู ดไม่ออกได้แต่มองตา
CF ชาลอต
นั้น
ทุกคนพิมพ์กลุ่มปิดมาก่อน
อุ้ย
บังไม่เห็น
สวย รักที่
เร็ว399หรือบัตรนะครับ 5,000 3,000 2,000 รอดึงเข้ากลุ่มได้ครับแจ้งแอดมินแล้วนะ เร็วมากลุ่มปิดมา399เร็ว มาช่วงโค้งสุดท้ายตามสัญญาที่คุยไปเมื่อตอนเที่ยงว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับมาเจอกันชาโอ้โห ไหนบอกเก็บเสียงปิดประตูหน่อยปิดประตูหน่อยนุ่ม โอ้โหตื้อดึงดึง แอดมินปักหมุดด้วยครับแอดมิน399มารัวๆเลยขอสัก 1,000 ออเดอร์
เอาหนูลืมแชร์โทษที
มา ทุกคนพิมพ์มาเร็วซื้อแล้วขอบคุณครับเขาไม่ได้เปิดอะไรหรอก ซาลอดสู้ๆ 4,000 แล้วซื้อแล้วนะครับขอบคุณครับ ทุกคนพิมพ์มากลุ่มปิด399ครับคิดถึงกันมุ้ยชาลอตถาม
อีก1,000 คนเร็วๆ1,000 คน
แล้วอีกตอนนี้เหลืออีกประมาณ900
เร็วเร็ว
สรุป พอครบ 5,000 ถึงเวลาซ้อมพอดี
ฮะ นี่แอมมินอยู่นี่
ใช่ปักหมุดเลขบัญชีให้หน่อย ทุกคนเร็ว
ชมพูมาซ้อมไหมซ้อมค่ะ
ชมพูซ้อมอยู่นะ วันนี้เป็น
ซ้อมอยู่
หน้าที่ นะครับชาลอตบ้าง เอฟแล้วรอดึงได้เลย
ทุกคนเสียบัตรมาเยอะให้เต็มฮอไปเลยนะให้เขารู้ว่าคนรักหนูเยอะแค่ไหน
ใช่ มาเร็วทุกคน
ซื้อกลุ่มปิดเยอะๆ จริงๆด้อมหนึ่ง5,000มี5ด้อมก็25,000ทุกคนมาเร็ว
เลิก
คนละนิดคนละหน่อยจะบอกว่าใครที่ซื้อกลุ่มปิดไปนะคะหนูจะเห็นว่ามีการแบบหารกลุ่มปิดกันจะบอกว่าระวังนะหารกลุ่มปิดมันเข้าไม่ได้นะเพราะว่า user หนึ่งมันเข้าได้แค่ครั้งเดียวนะคะ
ใช
ถ้าแบ่งกันดูมัน่ดูไม่ได้นะระวังด้วย399พิมพ์มาได้เลยสำหรับกลุ่มปิดนะคะ
หลงรักชาลอตเร็ว
ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา
เธอก็ร้อง อันนี้ในเฟซบุ๊ก
เท่านั้น รักที่กัน
ชาลอต หาเรื่องลิขสิทธิ์
เหรอ อ๋อรู้ว่าไม่ให้ร้องเพราะรู้ spoil ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวส่งเก็บที่ชาลอต เร็วมาทุกคน
RS ป่ะ ไม่เป็นไร
ส่งกำลังใจให้ชาลอตนะครับโดยการพิมพ์399มารัวๆเร็ว399อย่าลืมโอนด้วยเลขบัญชีปักหมุดอยู่นะจ๊ะ
รอดึงได้เลยแอดมินดึงให้
นี่
ใครที่ซื้อแล้วนะคะขอบคุณมากเลยส่วนใครที่ยังไม่ซื้อรีบซื้อนะ
พิมพ์มา
5,000 2,000 และ 3,000 1,000 หมดแล้ว
532 399 ครับ
ให้มันเต็มฮอไปดิ ให้มันรู้ไปสิ
ให้มันร้อนนะ
ว่าแฟนคลับหลอดแม่งเก่งขนาดไหน ได้ยินปะ แอบตื่นเต้นแล้วเนี่ยพอเพลงมันบิวอะเข้าใจป่ะ <laughs> พอเพลงมันบิวมันก็แบบตื่นเต้นอะ พรุ่งนี้มาสนุกด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ
ทุกคนพิมพ์มาเร็ว
ซื้อแล้วทั้งกลุ่มปิดทั้งหน้างานแล้วก็แท่งไฟขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ บงพรุ่งนี้ใครจะซื้อบงมาซื้อหน้างานนะพรุ่งนี้
เอาสรุปมี
มีเหลืออยู่แต่ว่าเมื่อกี้พี่เช็คดูเหลืออยู่ไม่เยอะ มาซื้อหน้างาน
ไม่เยอะ ไม่เยอะเท่ากับ
ไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อย
10 อันสุดท้าย10 อันสุดท้ายอ่ะเพิ่มมาอีก10 อันสุดท้าย10 อันสุดท้าย
จะโดนทุบให้นี่เนี่ย เร็วๆมาทุกคนพิมพ์มา399
เรามี option ให้ทุกคนเสมอนะคะมี option 1 2 3ถึงแม้ว่าสมมติว่าซื้อบงมาหมายถึงว่าบงมาถึงปุ๊บ มันอาจจะหมดแล้วแต่เราก็สามารถหามาเพิ่มให้ทุกคนได้นะคะเพราะเราอยากให้ทุกคนได้รับ
ค่ะ
เอ้าก็หาเพิ่มให้ได้
ถ้าคนต้องการเยอะโหทีไง
เพราะถ้าสมมติว่าเขาอยากได้แล้วมันไม่มีเดี๋ยวเขาก็ว่าเราอีกไงเราก็เลยต้องแบบมี standby ไว้
พิมพ์มา 399กลุ่มปิดเร็ว นี่
แต่บัตร 5,000 แนะนำนะคะบัตร 5,000 เนาะ VIP มารับบัตรประมาณเที่ยงนะคะ
ได้อะไรบ้าง
มีของพิเศษของหนูได้10 อย่าง อันนี้คือหนูเตรียมมาให้แล้วเดี๋ยวเอามาให้พรุ่งนี้ใช่
จริงเหรอ ให้ฉันด้วยได้ป่ะ
ไม่ได้ซื้อบัตรดิ VIP
โอ้ โห
AR ก็ต้องซื้อนะบอกก่อน
โอ้โหดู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 
ใครอยากได้ของนะคะพรุ่งนี้มี10 อย่างสำหรับบัตร 5,000 และเห็นพี่แวนบอกว่ามี sound check ถูกไหมสรุปมี
กี่เพลง หรอ
ประมาณนี้
ได้
ไม่เยอะ
เดี๋ยวหลังจากไอ้นี่ก็ได้หลังจากที่ meeting เสร็จ399พิมพ์มาเพราะว่าถ้าเกิดก่อนอ่ะเดี๋ยวกลัวคนที่มาช้าจะไม่นั่น
ใช่ sound check จะเป็นหลังจาก meeting นะสำหรับบัตร 5,000 นะใครที่ซื้อ 5,000 โชคดีด้วยส่วนใครที่แบบซื้อ
อย่าบอกใครนะ
3,000 หรือ 2,000 หรือ 1,000 เนี่ยไม่ได้นะ
อย่าบอกใครนะ ไม่แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าคนที่มาตัดสินใจหน้างานบอกว่าอยากจะมา
อัปเกรดได้ไหม
อัพได้เราให้อัพหน้างานเลย
ใครที่อยากอัปเกรดบัตร 5,000 เพื่อมาดู sound check อัพได้นะแต่ห้าม
อย่าบอกใครนะอย่าบอกใครอย่าบอกใคร
เข้าใจไหม
อย่าบอกใครนะ
คือเราอยากให้ทุกคนถ่ายรูปก่อนไงแล้วค่อย sound check เพราะไม่งั้นเนี่ยมันเวลามันอาจจะไม่ทันได้
ใช่ เหลือทุกคนมา
สรุปมี นี่อุตส่าห์ขอให้แล้วนะทุกคนทำเพื่อทุกคนแล้วนะทุกคนทำเพื่อหนูในการซื้อบัตร 5,000 มาดูหนูเยอะๆนะ VIP
เร็วมา ใครรักชาลอตพิมพ์ 5,000 เท่ากับจำนวนมาหน่อยเร็ว
ตามคนเขารักอยู่แล้ว
เขารักมากๆก็ต้องมาดูกันเยอะๆให้เต็มฮอไปเลย เดี๋ยวนี้ฉันจะนั่งกรี๊ดอยู่หน้าเวที
เอาให้แบบ อย่าลืมยาดมด้วยนะเอาให้แบบเบียดอ่ะ ขอใช้คำว่าเบียด
ดู list เพลงแล้วชาลอตคือแบบเธอร้องเหนื่อยแน่ เต็ม
ช่วย หน่อยได้ไหม
มากลุ่มปิดก็ได้ครับ399พิมพ์มารัวๆเลย ตอนนี้เดี๋ยวขอกลุ่มปิด399 20คนแรกตอนนี้เดี๋ยวให้ชาลอตนะครับอ่านชื่อเราอวยหรือว่าบัตรคอนเสิร์ต
ว่าอยู่
เช่นพี่แชมป์หล่อจังเลยจบ อะไรอย่างเงี้ย
ซื้อกันแค่นี้ใช่
แหมคุณพิธีกร รอบชุดว่ายน้ำไหนซ้อมสิ
เอ้ย อย่าดิ ยังไม่ถึงเวลาเอาคอนเสิร์ตก่อนยังไม่
เร็วเร็วเร็ว ฉันไม่สอนนะ
น่าพูดเลย
ฉันไม่สอนนะ
ไม่น่าบอกเลยว่าอยากลองเป็นพิธีกร
ทำไมล่ะกูเอาเลย กูเอาเลย
ทุกคนซื้อกันเยอะๆนะหนูรอเจอทุกคนอยู่นะ หนักวะ เป็นคอนเสิร์ตแรกและคอนเสิร์ตเดียวในชีวิตและอาจจะเป็นคอนเสิร์ตสุดท้าย
เดี๋ยวก็มีอีก
ก็รอดู feedback
399พิมพ์มาคุณจุฑารัตน์
ใครอยากมาดูทะเลดาวแบบใครอยากเป็นส่วนหนึ่งของดาวในทะเลดาวของหนูพรุ่งนี้ให้หนูได้เห็นว่าแบบ เราเคยเห็นแต่ทะเลดาวคนอื่นเนาะหรือมันก็แบบทะเลดาวแบบคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่เคยมีทะเลดาวเป็นของตัวเองที่มันจะสวยซึ่งจะบอกว่า
ใช่ว่า
ทะเลดาวของหนูมันจะไม่ธรรมดา
อืม
ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นพิเศษขนาดไหนจะเป็นยังไงท้าทายน่ากลัวหวาดเสียวขนาดไหนให้มาดูนะคะ
ใช่แล้วก็บงอ่ะเปลี่ยนสีได้7สี
ใช่
ก็แบบว่าเลือกเพลงแล้วก็แบบเปลี่ยนได้เลย นะฮะ399มาเร็วที่นั่งแน่นมาก ใช่ครับคุณหัดชัย399ขอบคุณครับรอรับแรงกระแทกได้เลย
ฝากแชร์ข่าวด้วยทุกคนใครที่แบบว่าเพิ่งมารู้จักแล้วแบบคิดว่าเอ้ยลองอาจจะลองดู กลุ่มปิดก่อนก็ได้นะคะ399นี่ยอมเปลี่ยนเพื่อทุกคนเลยนะเนี่ย
สีผมสวยมากแล้วจะสีนี้ยาวเลยปะ
ยาวคุณบอยไม่ให้เปลี่ยนกลับแล้ว มีแท่งไฟอีกไหมมีค่ะคุณพี่ถ้ามาหน้างานก็มีเขาเรียกว่ามีสำรองให้หน้างานนะคะมีเพิ่มให้หน้างานแต่
คุณ 5,000มีที่พอเต้นได้ไหมคะ
มีนะ5,000ยังเหลืออยู่นะที่หนูดูเมื่อกี้
หมายถึงเขาบอกว่ามีที่อ๋อใช่ที่เหลือลุกขึ้นเต้นได้เมื่อกี้ไปเต้นอยู่
อ๋อ มี หนูให้เขาขยับเก้าอี้ออกเพราะว่าถ้าเป็น่แบบเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแคบใช่ไหมคือเข่าชนอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่า
ใช
ขยายออกหน่อยเพราะคนมันต้องเต้นมันคือคอนเสิร์ตเขาก็เลยหนูก็เลยให้เขาขยายให้แต่ก็
ใช่ เพลงมันมีเยอะป่ะเพลงเต้น
โหเยอะมากจริงๆเพลงช้าเพลงเศร้ามีแค่
เปิดมาก็เต้นเลย
3-4 เพลงเอง
เปิดมาก็เต้นเลย
เต้นเลย
เปิดมายาวรันเต้นเลยอ่ะ
ใช่เต้นด้วยได้ไหม
ได้ซื้อบัตรยังอ่ะไม่ให้เข้านะรู้ยัง AR ถ้าไม่ซื้อ
เออไม่เป็นไร
ก็ดูข้างหน้านะ
เดี๋ยวกูดูคุมปิดไปแล้ว เร็วๆมาทุกคน399นี่มีคนพิมพ์บัตรคอนเสิร์ตมาเลยอ่ะ
อันนี้แก้วมาริมาปะ เอาแก้วมาริมาไว้ดิเดี๋ยวเอาไปให้มัน
สวัสดีมิสแกรน ทุกคนมาพิมพ์มาเร็วมากลุ่มปิด399 เดี๋ยวชาลอตมีเวลาอีก10
ดูมันสวย อ่ะ
นาทีนะก่อนน้องไปสอบทุกคนรีบพิมพ์มาเร็วเนี่ยมาทำตามสัญญาแล้วนะ
5,000 เหลือเท่าไหร่30กว่า
5,000 ประมาณนั่นแหละประมาณ30 สวยมากสามค่าคุณ AO แปลว่าขอบคุณครับ เร็วทุกคนมาพิมพ์มาเร็วฮะบัตรมี 5,000 3,000 2,000 นะครับกลุ่มปิด399พิมพ์มารัวๆเลยนะคุณสุ คุมมาพรขอบคุณครับคุณเมย์ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเมย์นะคะ ใช่ไหมว่าคอนเสิร์ตนี้มันท้าทายตรงไหนรู้ปะ
ยังไงเอ่ย
มันดึงทุกอย่างที่หนูไม่มั่นใจออกมาหมดเลยอะไม่ว่าจะเป็นการเต้นการร้อง
อืม
การโชว์พิเศษแม้กระทั่งการอยู่บนเวทีที่ต่อหน้าคนเยอะๆอะดู
อืม ฉันเห็นเมื่อวานแล้วคือเหมือนโชว์แบบ คือหลายคนจะบอกว่าชาลอตทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ เพราะว่ารวมทุกอย่างที่คุณไม่เคยเห็นจริงๆนอกจากพิธีกรนะพิธีกรไปรอดูชอบรอบชุดว่ายน้ำ
ลงทุกอย่างที่หนูไม่กล้าหมดเลย
วันนั้นฉันจะนั่งยิ้มอยู่หน้าเวทีเลยอะ ฉันจะแบบว่า ไหนดูสิ
หนูจะทำให้มันดีที่สุดนะ
เดี๋ยวฉันทำสคริปต์ให้ไม่ต้องกลัว
โดนแกล้ง
แต่ว่าจะอ่านชื่อสปอนเซอร์คือยาวเป็นกิโล พาพัดลม
พะโล้มาไหมไม่มาเสียงดังอยู่มันตัวมันช็อตแต่ว่ามีนะมีพะโล้แต่ไม่บอกว่าตรงไหนแต่ว่ามี
คุณสาวขอบคุณ
อยากเห็นอิงฟ้ามาพรุ่งนี้เลยค่ะ
มาพรุ่งนี้เลยครับเจอแน่นอน
อยากเห็นศิลปินคนไหนนะคะไม่ได้ว่านางงามแล้วนะเรียกว่าศิลปินอยากเห็นศิลปินท่านไหนนะคะมาพรุ่งนี้ได้เลยค่ะมีจริงๆมาทุกคนเพราะว่าทุกคนมาให้กำลังใจหมด
ใช่ ใช่เพื่อนๆทีม MGTB 2022 ก็มาร่วมจอยกันหลายคนอยู่ ที่ซ้อมวันนี้ก็มีมาไฮดี้เสร็จแล้วไฮดี้กลับไปแล้วเพราะไฮดี้มีไลฟ์ต่อ
มาก ใช่
มีมาริมา มีชมพู มีอิงฟ้า มีชาลอตแล้วก็มี guest รับเชิญเมื่อกี้เพิ่งซ้อมไป
ใช่ พี่ฟ้ามาพรุ่งนี้ทีเดียว
รอดูขอบคุณครับ
โหพูดถึงคอนเสิร์ตนี้ นี่ก็สุดยอดนะจริงๆอยากให้แบบมากันเยอะๆจริงๆ
แอดมินวีนบอกว่าไหนบอกจะโทรมาบอกก่อนไม่เราแบบมีเวลาจำกัดเราก็เลยรีบกดไลค์เลย
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ต้องทำทุกอย่างที่เราไม่มั่นใจเลยสักอย่างหนึ่งหนูพูดแล้วหนูไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆหนูเป็น introvert ใช่ไหมหนูก็รู้สึกว่าการที่แบบ อยู่กับคนเยอะมันไม่ใช่แนวของหนูอะไรเงี้ยแต่วันนี้หนูต้องเป็นหนึ่งคนที่ต้องดึง ทุกคนให้อยู่กับหนูบนเวทีอ่ะซึ่งอันนี้มันคือสิ่งที่ท้าทายมากกว่าการร้องเพลงอีกจะทำยังไงให้คนแบบ enjoy ให้คนลุกขึ้นมาเต้นให้คนไม่เบื่อให้คนรู้สึกว่าวิการมาคอนเสิร์ตครั้งนี้มันคุ้มมันไม่ได้เครียดตรงร้องเพลงหรือเต้นหรอกมันเครียดตรงที่ว่าเราจะเอาคนดูอยู่ได้ยังไงวะอะไรเงี้ยเรา
มันคนดูทั้งในฮอลล์ด้วยแล้วก็ดูทางบ้านด้วยเป็นหมื่นกว่าชีวิตที่รอดูชาลอตอยู่
ใช่ แล้วเราไม่ใช่โปรไงเราแบบไม่เคยมีมาก่อนเราไม่รู้ว่าเอ้ยถ้าเราต้องเป็นแบบไหนถึงคนมันจะอยากดูอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าแฟนคลับที่เขามาเขาก็แบบว่าอยากเห็นหนูแล้วแหละแค่เห็นหนูแต่หมายถึงว่าคลิปอะมันว่อนเน็ตไงเรียกได้ว่าคลิปมันว่อนเน็ตอะไรเงี้ยแล้วคนนอกๆที่เขาเข้าแบบเพิ่งมารู้จักอะเราก็อยากตกคนนอกเหมือนกันแบบว่าเอ้ยคนนอกเห็นปุ๊บเอ้ยคนนี้มันเก่งจังเลยมัน entertain คนเก่งนะมันอย่างนู้นอย่างนี้เก่งจังเลยก็อยากให้เขาแบบ ให้เขารู้จักเรารักเรา support เราอะไรอย่างนี้ไงมันก็เลยยากตรงนี้คนที่เขาอยู่กับเราอ่ะเรารู้ว่าไม่ว่าเราจะเป็นยังไงเราพัฒนาแค่ไหนเขาเห็นแต่เราหมายถึงว่าเราพยายามทำให้คนข้างนอกที่เขาไม่รู้จักเราอ่ะเห็นว่าเราสามารถดึงศักยภาพตรงนี้ออกมาทำได้ดี
ใช่แล้ว
นี่คือสิ่งที่เครียดที่สุด
อัพบัตรหน้างานได้นะครับ
จริงๆหนูว่าอัพบัตรหน้างานสะดวกกว่าเพราะว่า face to face เลยสามารถแบบพี่คะอัพเท่านี้แล้วก็จ่ายได้เลย
ใช
เพราะถ้าใน
่
Messenger ตอนนี้อยากให้แอดมินดึงให้ครบก่อนให้ออกแบบให้ดึงคนนอกให้ครบก่อน
ครับผมก็ตอนนี้นะครับกลุ่มปิดพิมพ์มารัวๆเลย399นะครับเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการที่ให้แอดมินนะครับในการดึงแล้วก็ส่งลิงก์นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทำตามขั้นตอนนะครับทุกคนถ้าเกิดใครยังไม่เคยมีการคุยข้อความกับทาง Miss Grand Thailand นะครับทักเพจไปก่อนส่งข้อความไปนะครับแล้วก็มาทำการ F แล้วก็โอนตามบัญชีที่ปักหมุดทางด้านนี้นะแล้วก็ส่งสลิปให้แอดมินแล้วเดี๋ยวนะครับมันจะขึ้นลิงก์เลขออเดอร์นะครับเพียงแค่ไปกรอกข้อมูลนะครับทำตามขั้นตอนแล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้าในกลุ่มปิดนะจ๊ะ มาแล้ว399คุณโสภาขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณโสภานะคะ ใครที่ไม่ได้ทักไปในหมายถึงว่าไม่ได้คอมเมนต์ในนี้ถ้าจะแบบว่าเหมือนกับการชำระเงินให้มันเร็วขึ้นหรือแอดมินเห็นการมองเห็นได้มากขึ้นก็สามารถ
อือหือ
add ไลน์ได้นะคะ LINE @MissGrand นะคะ เดี๋ยวไปร้องแต่ตี
โห
5จริงๆไม่ต้องมาขนาดนั้นแต่แนะนำนะทุกคนหนูขอแนะนำหน่อยว่าอยากให้สิทธิ์บัตร 5,000 เขาได้ขึ้นมาก่อนหมายถึงว่าให้เขาได้แบบ
<coughs>
รันให้เข้าไปก่อนเพื่อที่ว่าเวลามันจะได้ไปตามตารางที่เราตั้งไว้นะคะ พรุ่งนี้คนจะเยอะปะ
เยอะ เยอะแน่นอน
กลัวคนมาน้อยอ่ะ
ทุกคนต้องมา support ชาลอตกันนะครับกลุ่มปิดพิมพ์มาเลย399บัตรตอนนี้นะครับ 5,000 3,000 2,000 ก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ
และวันนี้นะคะจัดเพิ่มให้อีก100ที่นะคะสำหรับบัตร 1,000 เวลา 2 ทุ่มนะคะในเพจณวัฒน์
เอ้าจริงเหรอ เย
อิสระไกรศีลนะคะ
้ เอาตอนนี้บอสประกาศแลู้
หน
ว
เห็นหลายคนบอกว่าเอ้ยอยากมาแต่แบบพยายามหาบัตร 1,000 กันเยอะมากในทวิตเตอร์ซึ่งบอสเปิดเพิ่มให้อีก 1,000 ที่นะคะใครสนใจก็สามารถไปได้นะตอน 2 ทุ่มนะคะเจอกันนะ
ใช่บอสใจดีมากเลยนะทุกคนนี่ตอนนี้บอสเปิดบัตร 1,000 เพิ่มให้อีก100ที่นะครับอย่าลืมไปนะครับทำการใครที่รอบัตร 1,000 ไปเตรียม CF ได้เลยตอน 2 ทุ่มครึ่งนะที่เพจของคุณณวัฒน์นะครับไป กดปักหมุดรอได้ 2 ทุ่มครึ่งบัตร 1,000 แค่100ที่เท่านั้นนะครับใครเพราะว่าเห็นหลายคนบอกว่า อยากได้บัตร 1,000 แล้วก็มี
ใช่
request มาว่าขอเปิดเพิ่มได้ไหมบัตรราคา 1,000
แต่เราขอมาพูดถึงบัตร 5,000 หน่อยจริงๆบัตร 5,000 เป็นบัตรที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้หลายๆคนได้ซื้อซึ่งหลายคนมองว่าเอ้ยมันคือเงินจำนวนเยอะมากๆนะสำหรับคนคนนึงอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าการมาเจอเราในการมาเจอเราครั้งโอ้โห
อะไรบ้าง โห เบสแบบดังมากเลยอะ
การมาเจอเราครั้งนี้มันพิเศษยิ่งกว่ารอบอื่นๆเพราะว่ามันคือ รวมเขาเรียกว่ารวมเขาเรียกว่าอะไรนะ รวมความสามารถแล้วก็ศักยภาพของเราทั้งหมดแล้วก็บัตร
ใช่
5,000 เนี่ยจะได้ meeting ให้ของหนูก็มีของให้ทุกคนนะคะแล้วก็ไม่ได้ทุกคนสิให้10 คนนะคะผู้โชคดีแล้วก็มี sound check ที่รู้ไหมทำไมหนูถึงมี sound check
อืม
การที่หนูไปคอนเสิร์ตแต่ละครั้งที่หนูไปเนี่ยหนูไปหาศิลปินที่หนูชื่นชอบก็จริงแต่หนูก็ไปเก็บเกี่ยวสิ่งต่างๆของเขามาพัฒนากับคอนเสิร์ตหนูด้วยอยากให้เป็นคอนเสิร์ตที่รู้สึกว่าออกมาได้ดีที่สุดไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่อยากให้ทุกคน
อืม
happy เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหนูไปดูคอนเสิร์ตหลายอันเนี่ยเขาจะมีรอบ sound check ให้สำหรับ
อืม
VIP ซึ่งแบบโหมันหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างนี้ก็เลยคิดว่าอ่ะถ้างั้นเราลองเสนอดูเพราะว่าเรายังไม่เคยมีที่แบบคอนเสิร์ตแล้วแบบให้คนมาฟัง
ว้าว
sound check ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสดีนะคะก็เลยลองจริงๆเราเสนอไปเมื่อวานแต่ป๊าป๊าบอกว่ากลัวว่าเวลามันจะ
คุ้ม
run ไม่ทันเพราะคนมันเยอะแบบบัตร 5,000 อะไรเงี้ยมันก็จำนวนประมาณ300กว่าคนก็เลยคิดว่าโอเคถ้างั้นไม่เป็นไรอาจจะเป็นรอบอื่นก็ได้แต่ว่าลองเสนอไปก่อนแล้วกลายเป็นว่าเขาก็อุ้ย499ขอบคุณค่ะ
499นี่ไม่ได้ทุกคน
499บงไง
วงซื้อหน้างาน
แล้วในนี้ไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่เอาก็ไม่คือตอนนี้ระบบว่าทำคำนวณออเดอร์ไม่ทันใช่มีออเดอร์เต็มแล้วเดี๋ยวไปซื้อหน้างานนะครับทุกคนใครที่จะซื้อบงซื้อหน้างานนะตอนนี้พิมพ์399มาก่อนเป็นกลุ่มปิดนะ
อ๋อ pre-order แล้ว แล้วทีนี้หนูก็เลยคิดว่าโอเคถ้างั้นพอเราเสนอไปแล้วเหมือนเขาก็ไปพิจารณาว่าโอเคเห็นสมควรที่จะทำก็เลยทำให้หนูนะคะก็เลยขอบคุณป๊าป๊ามากๆ ที่หนูนำเสนอไอเดียไปแล้วป๊าป๊าก็เห็นด้วยนะคะในการให้มี sound check ก็เลยถ้างั้น meet and greet แล้วก็ sound check ไปด้วยเลยเพื่อที่ว่าถ้า sound check ก่อนเนี่ยบัตร 5,000 ที่ยังมาไม่ถึงเขาอาจจะยังไม่ได้ฟังซึ่งเขาจะเสียสิทธิ์ตรงนี้ไป
เพราะฉะนั้นทุกคนก็รีบมากันนะครับแล้วเดี๋ยวจะเริ่มงานตรงเวลาเลยบ่าย 2เราจะเริ่มกิจกรรม Meet and Greet แล้ว
จริงๆอาจจะเริ่มก่อนนิดหนึ่งถ้าเป็นไปได้เนาะจะได้หลังให้เข้าไป
ใช่จะได้มีเวลาพักผ่อนด้วยเผื่อบางคนบอกว่าที่เข้าไปตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยจะได้ออกมาหาอะไรกินเพื่อเตรียมพลังตอน ช่วงเย็นคอนเสิร์ต
และ 5,000 คือล็อกที่ได้นะเฉพาะ 5,000 นะ
ใช่มาก่อนเลือกที่นะครับ พี่นุช
โอเคทุกคนหนูต้องไปซ้อมละ
อีก 5 นาทีนะไม่เกินเมื่อกี้บอกพี่เขาละอีก5 นาทีเดี๋ยวชาเราไปซ้อมแล้วนะทุกคนใครจะ CF กลุ่มปิดรีบมาเลยตอนนี้นะครับ399รีบเลยนะใครที่รอบัตร 1,000 มีจำกัดแค่100ที่นะครับรอนะครับไปที่ไลฟ์ของเพจคุณณวัฒน์ตอน สองทุ่มครึ่ง นะบัตร 1,000 ใครที่รอนะครับอันนี้แจ้งแล้วทุกคนปักหมุดปักเวลารอได้เลยนะครับ
แล้ววันนี้หนูถ่ายอ่านทวิตอยู่นะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ
เขาบอกว่าเราซื้อบัตร 5,000 แต่ไม่ได้ meeting ได้ของที่ระลึกไหมเดี๋ยวไปแจ้งทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับตอนมารับบัตรพรุ่งนี้
คือยังไงนะ
คือเหมือนว่าเขาอาจจะมาไม่ทัน meeting
อ๋อ
ใช่
ไม่เป็นไรถ้ามาไม่ทัน meeting ไม่เป็นไรจะมีของ
ใช่
แต่เขาเสียดายนะไม่เป็นไรหรอก
มาริมาทำสีผมมาหรอ
ใช่ เอ้าไม่เห็นหรอ
ไม่คือตอนแรกไม่สังเกตแล้วพอมาอยู่ในไลฟ์สีมันแปลกๆกลุ่มปิดดูกี่โมงครับบ่าย
เนาะ
2เริ่มถ่ายทอด399พิมพ์มารัวๆเลยอ่ะตอนนี้ให้เวลาอีก4 นาทีเดี๋ยวชาร์ลอตกลับมาไปแล้วโอ้โห
Insert
เออ เป็นแม่สิทาง
มึงขาย inter fan ให้หน่อยดิ
รัวๆแล้ว
ขาย inter fan ให้หน่อย
Hi international fans, don't forget to go and buy the tickets for Concert Possible, Charlotte's concert. อะไรนะ
อะไร
อะไร possible นะ
อะไรต่อ
ชาลอต
สำหรับ
อ๋อ
possible
possible
Charlotte possible because
พอมันเป็นไปได้
เพราะมันเป็นไปได้ because it's worth it and it's only วันนี้ก็ยัง399ใช่ไหม It's only 399 baht, but also depends on what you pay.
ใช่
Maybe it will be a little bit extra or a little bit less, but it's 399. Please go and buy. ก็ไปซื้อนะ
กลัว
You will see her as well, guys.
Yes, it's totally worth it because you can see anywhere you are and it's like worth like 24 hours, so you can watch it for 24 hours.
Yes.
เสียดายเนาะเราจะทำแผ่นเทปออกมา <laughs> เหมือนสมัยก่อนอะ
ใช่
คืออยากให้มีอ่ะ
เป็นซีดีเหรอ
เออสำหรับใครที่อยากเก็บอ่ะ
มึงซีดี
เธอ
ไม่ใช่อะไร หนูอยากได้ เอาไว้ดูเปิดให้ลูกหลานดู
ก็ไป เสนอบอส
เดี๋ยวจะเสนอ
จริงๆอะฟุตมันมีเก็บไว้ใน
เนาะ
record อยู่แล้วเราแค่นั้น
มึงไลฟ์ลงแผ่นเองกัน
อ๋อดูดเองเหรอ
เออดูเอง
ก็โดน
แต่ห้ามทำอะไรผิดกฎหมายนะทุกคน
ลิขสิทธิ์เลย
เข้าใจไหม ห้ามดูดคลิปไปลง YouTube ถ้ามันไม่ใช่ของแบรนด์นะคะ
ทุกคนพิมพ์กูปิดมา399มาอีก3 นาทีเดี๋ยวน้องไปแล้วเดี๋ยวน้องต้องไปซ้อมนะจ๊ะรวมถึงสาวมาด้วย
ใช่ 399
ใช่
นี่ถ้าสมมติว่าไฮดี้ทำอีกคนหนึ่งนี่สีผมนี่ก็แซ่บนะ
ครบไงไม่ก็ให้ดีดำไงกูเทามึงน้ำตาลครบเลยไม่ไอ้อะไรเฉย
ไล่เหรอ ไล่เฉยเหรอ
โอ้ทำสีผมมั้งดีกว่า
ทำดิ
มันก็ออก
ทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวทำพิธีกรไม่ได้อ่ะสีแบบนั้น
อย่าลืมว่าทุกคน อู้เซ็กซี่ นี่มึงหนูจะเติมให้ สวยนะเนี่ยสวย
ใส่แล้วสวยเนาะ
ยังไม่ใส่ เอาของกูก่อน
นี่ซื้อแล้ว
เอาของกูก่อนยังไม่หมด
เอาเดี๋ยวมาทุกคนเดี๋ยวพิมพ์399มาอีก3 นาทีเดี๋ยวน้องไปซ้อมแล้ว
แล้วหนูก็ดึงสาวภูเก็ตมาขึ้นคอนเสิร์ตหนู เพราะว่ามันเป็นความต้องการของตัวหนูเองด้วย แล้วก็เขาเรียกว่าข้อเสนอแนะจากทุกคนที่บอกว่าอยากเห็น
ใช่
อยากมีโอกาสเห็นสามคนนี้ได้ร้องเพลงด้วยกันหน่อย
ใช่ เพราะ ฉะนั้นขอแล้วก็มาดูแล้วเพราะตั้งใจมากแล้วได้คำชมมาจากครูด้วยอันนี้
แบบดีๆอ่ะ
อ่า
คือครูชมทั้งมาทั้งไฮดี้
ไหนพูดซิว่าไปทำอุ๊ยไหนพูดซิว่าไปทำอะไรมา
ไม่บอกยังไม่บอก
โอเคยังไม่บอกเซอร์ไพรส์
เราเก็บเป็นความลับมันเป็นเซอร์ไพรส์แต่เราค่อยมีบล็อกออกมา
ใช่
inter fan สนามบิน อ๋อสำหรับใครที่กำลังเดินทางมาขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
รอ
Inter fans, if you guys are like coming to Thailand, have a safe flight and see you tomorrow.
See you tomorrow
See you tomorrow.
ครับผมทุกคนบัตรนะครับสามารถอัพบัตรได้พรุ่งนี้นะจ๊ะ
ใช่
หรือถ้าใครแบบอยากได้รับบัตรเลยก็คือต้องผ่านไลน์แอป ไม่ต้องไปรอคิวเนี่ยง่ายกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ ทำสีชมพู
พี่ชายทำสีชมพู
<laughs> กลัวจะไม่เข้านะฮะ
5,000 ทับ เอ้ย5,000เท่ากับ10เดี๋ยวพี่แชมป์ทำสีชมพู
กล้าหรือเปล่า
กล้าหรือเปล่า
สรุปเขาไม่ต้องสรุปเขาเท่ากับ 9เอาสิถ้าเกิด
กล้าหรือเปล่า
5,000 เท่ากับ 10มาฉันทำให้เลยถ้าเกิดสมมติสรุป 5,000 เท่ากับ 9บอกเขาไม่อยากเห็น
ต้องมาแล้วพี่แชมป์
ไปแล้วรอ
รีบซ้อมไปแล้วทุกคนไปก่อนนะ
สำหรับที่จะร้องไห้เนี่ย
บ๊าย
พี่แชมป์
ปะ
บาย
ก็ไปแล้วก็ปิดไมค์สิไปเออ
ไม่เดี๋ยวเดินไปตรงส่งตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวไปส่งแม่นางก่อน
เอาหนูไปทิ้งของหนูไป
อุ๊ย เดี๋ยวจะเห็นชุดเราต้องแอบทางด้านนี้นะทุกคนเดี๋ยวอะไปส่งนางก่อน ส่งนางเข้าไปนั่นก่อนนะครับ
บ๊ายบาย อย่าเข้ามานะ
ไปทำอะไร ไปทำอะไร
กินน้ำ
ชาลอต
เป็นไลฟ์ได้แล้ว
เดี๋ยวจะเอ็นคอย1 นาที
เดี๋ยวชาลอตจะไป ขอ1 นาทีได้ เดี๋ยวช่วย399นะทุกคน
<laughs> กลัวจะเห็นด้านเนี้ยเราก็ต้องเดินตะแคง
อ๋อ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 ลืมลืมลืม เฮ้ยน่ารักเวอร์
แต่ชุดน่ารักมากเลยอ่ะ
ชุดน่ารักมาก แล้วก็อยากจะบอกว่าชุดน่ารัก แล้วก็ everything jingle bell ด้วยนะทุกคน
นี่อยากใส่อย่างเงี้ยอยากได้สูทสีนะ
นี่จริงๆนี่ชุดหนู
หรอ
อ๋อไม่ใช่นี้นี่สองอันเนี้ยชุด
VP ยังมีอยู่ครับพิมพ์5,000ได้เลยทุกคนเฮ้ยชุดสวยอ่ะ
นี้ต้องเป็นของมากับดีแต่ว่ามันไม่ได้ก็เลยอีกชุดหนึ่ง
เฮ้ยแต่ชุดสวย
ใช่เดี๋ยวใส่ออกงาน งานอะไรก่อน <laughs>
ต้องมีสักงานต้องมีสักงาน
ต้องมีสักงานต้องมีสักงาน
รับบัตรหลังบ่าย 2ได้ไหมได้ครับติดต่อที่จุดรับบัตรได้เลยนะแต่ว่าช่วงนั้นอ่ะเดี๋ยวเขาจะเปิดเป็นให้บัตรราคาอื่นมารับอาจจะคนเยอะนิดนึงนะ มาทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะไปแล้ว นะอ่ะเดี๋ยวให้ อำลาที่มาริมาแล้วกันขอเหยียบมาด้านนี้ เดี๋ยวจะเห็น
ไปแล้วนะคะทุกคนเพราะว่า ไปแล้วนะทุกคนอย่าลืมแอปบัตรกันมาเยอะๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้องไปซ้อมกันนะบาย
แล้วถ้าเกิดใครรอบัตร 1,000 นะครับเจอไลฟ์บอสตอน สองทุ่มครึ่ง ได้เลยนะครับมีแค่100ที่นั่งเท่านั้น
นี่เหรอ เอ้าประกาศเลยเหรอ
ใช่เมื่อกี้บอสประกาศแล้ว
อ๋อเมื่อกี้บอสประกาศแล้วใช่ค่ะ
เพิ่มให้อีก 100ที่แต่บอสตามใจแฟนคลับมากเลยนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย